สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่าน ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนหลาดเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขค่ะ อี พี นี้นะคะ เปิดแบ่งโชคเก้าชั้นนะคะ โชคเก้าชั้นหลายสายพันธุ์เลยนะคะ อาชอบตัวไหนนะคะ สามารถโทรหานุชได้นะคะ ศูนย์หกสี่สี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเก้าห้า หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วนะคะ อ่ะ มีต้นไหนนะคะ เดี๋ยวมาแบ่งปันนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ไซส์กระถาง แปด นิ้วขึ้นไปนะคะ อ่ะ ต้นแรก ต้นแรกเป็นด่างสีชมพูนะคะ เป็นด่างสีชมพู ฟอร์มสวยมากเลยนะคะ สวยมากๆ สีชมพู ใบใหญ่ อันนี้ถ้าไปลงกระถาง สิบห้า นิ้วนะคะ ลงกระถาง สิบห้า นิ้วสักประมาณ สามสี่ เดือนนะคะ หรือ หรือจะไปลงอ่างมังกรใหญ่ๆเลยก็ได้นะคะ ถ้าเขาไปอยู่ในกระถาง สิบห้า นิ้วนะคะ อ่า ใหญ่ๆแล้ว อ่ะ ประมาณไซส์นี้นะคะ สามารถไปลงอ่างมังกรใหญ่ๆแบบนั้นได้เลย ถ้าลงอ่างใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ สอง เดือนค่ะ เขาก็จะใหญ่บิ๊กบึ้มนะคะ แต่การให้น้ำคือจะต้องให้น้ำเช้าเย็นนะคะ แล้วเขาจะโตดี โชคเก้าชั้นชอบน้ำนะคะ แล้วก็สามารถอยู่ในน้ำได้ด้วยนะคะ อ่ะ ตัวนี้เป็นด่างสีชมพูนะคะ ฟอร์มสวยมากสำหรับต้นนี้นะคะ สวยจริง สวยจริง ใบหนาค่ะ ใบหนา ใบหนาดีมากเลย อ่ะ อันนี้ก็ อากาศ อ่า ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ได้เห็นถึงความสีชมพูนะคะ อ่า เป็นเชื้อของตัวนั้นนะคะ เป็นเชื้อของต้นนี้เลย สามารถใหญ่บิ๊กบึ้มได้เหมือนกันแบบนั้นเลยนะคะ ถ้าใครอยาก อ่า ให้ใหญ่ๆก็นำไปลงอ่างมังกรใหญ่ๆได้เลยนะคะ อ่ะ ตัวนี้สำหรับต้นนี้นะคะ ต้นนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ส่งฟรีนะคะ ส่ง แบบตะกร้านะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ส่งฟรี เดี๋ยวส่งให้แบบทั้งตะกร้านะคะ อ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนุชขออนุญาตรอให้ใบนี้เขา เขาแก่กว่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวนุชจะ จะ จะ จะส่งให้นะคะ เพราะว่าอันนี้ใบเขายังอ่อนอยู่ เดี๋ยวถ้าส่งไปเดี๋ยวใบเขาจะสลดได้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ส่งฟรี ใครสนใจนะคะ โทรหานุชได้ อ่า หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ ต้นนี้ฟอร์มสวยมากๆเลย ไม่อยากให้พลาด สวยมาก สวยจริงค่ะ สวยจริง สวยจริง ฟอร์มดีมากเลยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ส่งฟรีนะคะ ต้นแรกค่ะ อ่ะ ต้นต่อมาค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ ตัวนี้เป็นมังกรผักกาดทรง อ่า เป็นคอมแพคก้านสั้นนะคะ ทรงคอมแพคนะคะ ทรงคอมแพคก้านสั้น จริงๆแล้วตัวนี้เขาจะเป็นด่างสีชมพูนะคะ แต่ว่า อ่า ด้วยความที่อากาศร้อนเนาะ ก็ความชมพูยังไม่เข้าเยอะ แต่ว่าเราได้เห็นถึงความด่างอยู่นะคะ ตัวนี้เขาจะสะท้อนแสงบางที อ่า ถ้าเป็นอากาศเย็นๆ สะท้อนแสงช่วง ช่วงเช้าอะค่ะ ใต้หลังใบเขาจะเป็นสี สีสวยเลยแหละ ใบก็จะ อ่า ใหญ่ๆด้วยนะคะ อ่า เป็นมังกรผักกาดทรงคอมแพคก้านสั้นนะคะ อ่ะ ความด่างยังได้เห็นอยู่ อันนี้ ก็ โดยส่วนมากแล้วจะชอบวางที่อากาศร้อนๆหน่อยสีเขาก็เลยจะไม่ค่อยเข้าค่ะ อ่ะ ตัวนี้กระถาง สิบเอ็ด นิ้วนะคะ อ่ะ เอาไปที่ หนึ่งพัน ส่งฟรีนะคะ ทรงสวยทรงดี ยิ่งโตไป สิบห้า นิ้วนะคะ อันนี้จะไปลง สิบห้า นิ้ว หรือจะ จริงๆไป ยี่สิบ นิ้วได้ค่ะ หรือจะไปอ่างมังกรก็ได้นะคะ เขาก็จะใหญ่บิ๊กบึ้มเลย อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์แล้วนะคะ ฝากมาแล้วนะคะ สองฝัก ฝากมาแล้ว สองฝัก พร้อมเปลี่ยนกระถางนะคะ พร้อมเปลี่ยนกระถางมากๆเลย พร้อมอัพไซส์นะคะ หนึ่งพัน ส่งฟรีนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาจะเป็น อ่ะ ตัวนี้จะเป็นดำม่วงแดงนะคะ ดำม่วงแดง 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 อันนี้บางสวนยังไม่ปล่อยเลยนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นไม้หน่อนะคะ เป็นไม้หน่อ ความด่างจะเป็นแบบนี้เลย อ่า ถ้าเขาได้ความ ความเย็นนะคะ สีเขาจะสวยมากๆเลย ออกไปแบบทางโทนม่วงแดงเลยนะคะ ออกไปทางแดงๆเลย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นยอดของเขา เนี่ย สวยจริงๆค่ะ สีสวยมากเลย อ่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ ต้นนี้เปิดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะคะ สองพันห้าร้อย ส่งฟรี ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ เดี๋ยว อ่า ประมาณ อากาศเย็นๆนะคะ ช่วงประมาณปีใหม่นะคะ จะได้เห็นความสวยมากกว่านี้อย่างแน่นอนเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นไม้หน่อค่ะ เป็นไม้หน่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยอดเขา เป็นยอดเขา อันนี้ก็ยกยอดอีกรอบนึงค่ะ ยกยอดอีกรอบนึง อ่ะ เนี่ย หน่อมาแล้ว อุ้ยไวมากเลย ไวมากค่ะ ไม่กี่วันเองนะคะ นี่ไม่กี่วันเอง แทงหน่อมาแล้ว นี่มาแล้วเรียบร้อย เมื่อเช้าก็สงสัยอยู่ ว่า ว่าหน่ออะไรโผล่มา อ่ะ แล้วก็จะเหลือไว้เนี่ยค่ะ สองหน่อ สองหน่อ ยังไม่สวย เดี๋ยว เดี๋ยวจะปั้นฟอร์มกันต่อไปค่ะ แต่ต้นนี้แบ่งนะคะ ต้นนี้แบ่งให้ที่ สองพันห้าร้อย นะคะ ดำม่วงแดงนะคะ ดำม่วงแดง นี่ดูก้านได้เลย ต่อมาค่ะ ต่อมาจะเป็นเชื้อทับทิมนะคะ เชื้อทับทิม อุ้ยสวยมาก สวยจริง อันนี้ก็ถ้าเจอความเย็นนะคะ ก็จะสวยมากๆเช่นเดียวกัน อ่ะ เป็นไม้กระถาง เป็นไม้กระถาง อ่า เก้านิ้วนะคะ เก้านิ้ว สิบนิ้ว หลอดใหม่กำลังมาเลยนะคะ เป็นเชื้อของทับทิมนะคะ เชื้อของทับทิม อ่ะ สำหรับต้นนี้ อ่า ต้นนี้ เอาไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย พอนะคะ อู้ต้นใหญ่มาก ฟอร์มสวยด้วยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย อุ้ยสวยจริงๆ อ่ะ แคปส่งให้นุชทางไลน์ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาจะเป็นไม้หน่อที่อยู่ติดตอนะคะ จะเป็นด่างขาวแฉลบนะคะ นี่ระบบรากคือเยอะมากเลย อันนี้ไม่ได้แยกนะคะ ไม่ได้แยกเลย ปล่อยไว้แบบนี้เลย อ่า ลูกค้าก็สามารถไปแยกเองได้นะคะ ไปแยกปลูกแล้วทีนี้ก็ไปเปิดระบบรากของ อ่า ตอนะคะ ไปเปิด เอารากออกอีกนะคะ ก็จะได้หน่อแทงขึ้นมาใหม่นะคะ หรือจะแบบนี้ก็ได้ลูกค้าแค่ไปเปลี่ยนกระถางนะคะ ไปอัพไซส์กระถาง อ่าไปลงอ่างมังกรดีกว่าค่ะเขาจะได้โตนะคะอันนี้ไซส์กระถางแค่สิบห้านิ้วเองพร้อมเปลี่ยนนะคะจะเป็นด่างขาวแฉลบนะคะด่างขาวแฉลบ ทรงดีมากค่ะทรงดีมากเลยเป็นทรง compact เหมือนแม่ที่ตั้งแต่ตอนแรกที่อ่านุชทำการยกยอดนะคะเขาก็เป็นทรงที่สวยมากสวยมากจริงๆค่ะเป็นทรง compact เลยนะคะตัวนี้ด่างขาวแฉลบนะคะอ่ะก็จะมีตำหนินะคะจะเป็นรูอันนี้จะเกิดจากแมลงกลางคืนนะคะมากัดเขาก็จะมากัดตั้งแต่ที่เป็นใบอ่อนค่ะโดยส่วนมากแล้วถ้าเป็นใบแก่เขาจะไม่กัดนะคะเพราะว่าเป็นใบอ่อนอ่ามันจะกัดง่ายนะคะ มันอ่อนจะกินง่ายกว่าแก่นะคะแล้วก็โชคเก้าชั้นจริงๆแล้วลองสังเกตดูนะคะเขาจะมีกลิ่นในตัวของเขานะคะ กลิ่นแปลกๆอยู่ <laughs> นุชก็ว่าเขาจะแปลกๆอยู่นะคะ ถ้าเป็นใบแก่ก็ไม่น่าจะอร่อยก็ประมาณนั้นค่ะเขาก็เลยจะชอบกินแต่ใบอ่อนนะคะอันนี้ก็จะเป็นอ่าดอกของเขานะคะดอกมาแล้วอุ้ยแม่พันธุ์ดอกมาแล้ว เวลาเวลาอ่าเวลาที่ให้ อ๋อตัวด่างขาวอันนี้ยังยังไม่เคยเห็นฝักยังไม่เคยเห็นฝักเพราะว่านุชมายกยอดเขาอ่าตอนสิบห้านิ้วก็ดอกยังไม่มาแต่อันนี้ดอกมาแล้วนะคะ ด่างลงก้านด้วยค่ะสวยๆอุ้ยสวยจริง สวยจริง ตัวนี้เป็นด่างขาวนะคะเป็นด่างขาวที่นุชยังไม่เคยเห็นสีชมพูเข้าเลยนะคะเป็นขาวแบบนี้เลยนะคะยังไม่เคยเห็นชมพูเข้าเลยต้นนี้แม่พันธุ์สิบห้านิ้วนะคะต้นนี้เปิดอยู่ที่ หกพัน บาทนะคะเปิดอยู่ที่ หกพัน บาท สวยจริงสวยจริงสวยมากด่างขาวอ่ะด่างขาวหนึ่งต้นนะคะด่างขาวหนึ่งต้น ต่อมาค่ะตัวนี้จะเป็นสีม่วงเลือดม่วงจี๊ดนะคะม่วงเลือดม่วงจี๊ดอันนี้ก็พอถ้าได้ความเย็นนะคะโดยส่วนมากแล้วถ้าเจอความเย็นอะโชคเก้าชั้นเขาจะสีสวยมากเลยอันนี้ความด่างเห็นสีเข้านะคะตัวนี้จะเป็นสีม่วงเลือดม่วงจี๊ดนะคะ นี่สีม่วงเลือดม่วงจี๊ดด่างด่างด่างดีเหมือนกับพวกเชื้อทับทิมเลยนะคะด่างดีเหมือนกับเชื้อทับทิมเลยต้นเขานะคะต้นเขาก็จะเป็นอ่ะสีม่วงๆแบบนี้เลยม่วงเลือดแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ ต้นนี้ต้นนี้เอาไปที่ สี่พันห้าร้อย นะคะ สี่พันห้าร้อย พอสวยมากสวยจริง สวยจริงสวยจริงเอาไปที่ สี่พันห้าร้อย ค่ะสำหรับต้นนี้นะคะต่อมานะคะต่อมาจะเป็น อ่า ลูกผสมทับทิมนะคะลูกผสมทับทิม อ่ะตัวนี้กระถางสิบสองนิ้วนะคะสิบสองนิ้วจริงๆเขาพร้อมที่จะ up size ให้ใหญ่กว่านี้ได้นะคะยิ่งไป up size เขาก็จะโตนะคะตัวนี้เข้าไปถึงขั้น สีแดงได้เลยนะคะเข้าก่อนหน้านั้นเขาเข้าแดงไปแล้วค่ะพอทีนี้นะคะนุชนำไปไปลงน้ำไปแช่ในน้ำไว้นะคะแล้วอยู่ที่ความร้อนมากเลยช่วงบ่ายเขาก็จะเจอกับความร้อนมากๆค่ะก็เลยทำให้สีเขา drop ลงมาเยอะนะคะแต่ความแดงก็ยังคงอยู่นะคะความแดงยังอยู่ใบนี้เขาแดงมากค่ะแล้วทีนี้อ่าสี drop ไปค่ะนุชก็เลยนุชก็เลยตัดทิ้งไปแล้วนะคะอันนี้ถ้าตัวเนี้ยเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้หน่อนะคะหน่อนี้เขาจะสวยมากๆเลยอันนี้เดี๋ยวรอให้ตัวนี้แห้งค่ะแล้วก็เอาออกก็เดี๋ยวหน่อเขาจะได้แทงมาค่ะพร้อมพร้อมเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ อ่ะ แสงแดด <laughs> แดดแรง อ่ะ ดูความ ความ ความด่างนะคะ นี่ก็ยังได้เห็นความแดงอยู่ อ่ะ ลูกผสมทับทิมนะคะ เขาจะด่างลงก้านดูที่ก้านค่ะ เนี่ย ก้านสวยมากเลยนะคะ ก้านสวยมากๆ ก้านชมพูแดงนะคะ ด่างดี เหลี่ยมสวยนะคะ เป็นเหลี่ยมสวยๆเลย ด่างสวยๆด้วยนะคะ สีสวยมากๆเลย ลูกผสมทับทิมนะคะ อ่า ตัวนี้ ใบก็จะ เป็นคลื่นนะคะ แล้วก็ใบหนาดีด้วยนะคะ อ่ะ ตรงนี้จะเป็นรูนะคะ เป็นตำหนิ เป็นรูที่เกิดจากพวกแมลงกลางคืนนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นรู เป็นรูหน่อย นี่ ก็จะมีตำหนิ อ่า ไม้ด่างก็จะมีตำหนิพวกนี้บ้างอยู่แล้วนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นธรรมชาตินะคะ เพราะว่าอันนี้เราก็จะปล่อยแบบ คือเลี้ยงธรรมชาติเลย เราไม่ได้อยู่ อ่า ในห้อง ห้องอะไรนะ เขาเรียก <laughs> ไม่ได้ทำ ทำห้องให้เขาแบบ นะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ใช้ อ่า ผ้า ผ้าสแลนครอบปิดทั้งหมดนะคะ อันนี้เราก็จะเลี้ยงแบบธรรมชาติเลย เนี่ย ความชมพูแดงนะคะ ความชมพูแดงยังคงมีเหลืออยู่ให้เห็นนะคะ จริงๆอ่ะสีน้องเขาจะสดกว่านี้มากๆเลยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขาเจอความร้อน เจอแสงแดดช่วงบ่ายแรงเกินไปนะคะ ก็เลยทำให้สีเขาอ่าซีดลง drop ลงได้แบบนี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ทางโทนส้มนะคะ มาทางโทนส้ม เดี๋ยวเราจะได้เห็นความสวยของเขาอีกครั้งนะคะ ก็ประมาณอ่าธันวานะคะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ ปีนี้หนาวแรงค่ะ ปีนี้หนาวแรงมากเลย เราก็ได้เห็นอ่าความสวยของเขานะคะ นานเหมือนกันค่ะ ได้เห็นสีแดงเลยนะคะ ปีนี้ได้เห็นสีแดงเยอะมากเลย ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ ต้นนี้ปกตินุชเปิดอยู่ สองหมื่นห้าพัน นะคะอ่ะสี drop ลง นุชให้อยู่ที่ สองหมื่น นะคะ นุชเปิดอยู่ที่ สองหมื่น นะคะ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนกระถางไว้เลย <laughs> แต่ แต่ถ้าไปก่อนก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าไปก่อนก็ไม่เป็นไร ก็ลูกค้าอ่าไป up size ให้ได้เลยนะคะ ไปลงอ่างมังกรก็ได้ ใหญ่กว่านี้ บึ้มกว่านี้ ใบหนาใบเยอะกว่านี้ สวย สวยขึ้นค่ะ สวยขึ้นมากๆเลย เข้าถึงแดงได้เลยนะคะ อย่าไปอ่าอยู่ที่แดดร้อนนะคะ อย่าไปอยู่ที่แดดร้อนอ่ามากๆนะคะ เขาชอบอากาศเย็นๆนะคะ เขาชอบอากาศเย็นๆ ชอบน้ำ ชอบอากาศเย็นๆนะคะ อ่ะ มีฝักด้วยนะคะ สำหรับต้นนี้มีสองฝัก นี่สองฝักมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ทั้งเมล็ดจะไปทำจำนวนโดยเอาเมล็ดก่อนก็ได้ หรือจะไปยกยอดอีกก็ได้นะคะ ถ้ายกยอดมานะคะ หน่อมาสวยนะคะ หน่อมาสวยแน่นอนค่ะ รับประกันความสวยเลยนะคะ ไม่ผิดหวังความสวยอย่างแน่นอน อ่ะ ต้นนี้เปิดอยู่ที่ สองหมื่น นะคะ ต้นแรกนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาจะเป็น อ่า เป็นหน่อนะคะ เป็นหน่อกระถาง สิบเอ็ด นิ้วนะคะ อ่ะ อันนี้พร้อมเดินทางค่ะ เนี่ยค่ะ ออกมาค่อนแบบดำแดงเลยนะคะ ม่วงดำแดงเลย ดำแดงกันเลยนะคะ เนี่ย ตัวนี้เดี๋ยวหน่อถ้าได้มา ได้หน่อมาจากใบนี้นะคะ จะได้ลูกสวย สวยแน่นอนนี่ อย่างน้อยหนึ่งในนี้นะคะ หนึ่งกิ่งในนี้ หน่อมายังไงก็สวยค่ะ มีเชื้อ มีเชื้อความสวยมาแล้วนะคะ นี่ความด่าง ความด่างสี อ่ะ ชมพูนะคะ ชมพู ถ้าเจอความเย็นนี่บอกเลยค่ะ ทุกใบนะคะ สวยวิ้งเลยนะคะ สวยวิ้งเลยเนี่ย เข้าชมพูแดงไปแล้วนะคะ นี่ความด่าง ใบนะคะ ใบเขาหนาดีค่ะ ใบเขาหนาดี แต่อันนี้ก็แมลง อ่า เป็นเรื่องของปกติธรรมชาตินะคะ ต้นนี้เนาะ นุชเปิดอยู่ นุชเปิดอยู่ หกพันเก้าร้อย เนาะ เอาไปที่ อ่า หกพันห้าร้อย วันนี้ เอาไปที่ หกพันห้าร้อย นะคะ หกพันห้าร้อย อุ้ยสวยมาก สวยจริง ปกติน่ะ หมื่นห้าพัน ค่ะ ปกติ หมื่นห้าพัน เลย ไซส์ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ อ่ะ อันนี้เอาไปที่ หกพันห้าร้อย นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาจะเป็นหน้าวัวพูซีรีส์นะคะ หน้าวัวใบ หน้าวัวพูซีรีส์ อ่ะ ตัวนี้กระถาง สิบสอง นิ้วจริงๆ เขาก็พร้อมที่จะเปลี่ยนกระถางแล้วแหละ ยิ่งไปลงสักประมาณ ยี่สิบ นิ้ว อ่า ใบใหญ่ๆนะคะ ใบเขาก็จะใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ อันนี้เป็นตัวใบหน้าย่นนะคะ ใบหน้าย่น หน้าวัวพูซีรีส์ อ่ะ ตัวนี้ไปที่ ห้าร้อย บาทค่ะ นี่ใบใหม่ หน้าวัวพูซีรีส์นะคะ ใบนี้ ใบนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ตัดได้ค่ะ ตัดทิ้งได้ ใบไหนไม่สวยนะคะ ตัดทิ้งได้ เดี๋ยวเขาจะแทงใบใหม่มาให้เรื่อยๆนะคะ อ่ะ ตัวนี้เปิดอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ ต่อมาค่ะ โชคเก้าชั้น อ่า ลูกผสมทับทิมอีกหนึ่งต้นนะคะ อันนี้จะเป็น เป็นยอดใหญ่ของเขาเลยนะคะ ยอดแรกเลย อ่า ตัวนี้มันจะมีใบที่แบบแปลกๆมานะคะ ก็ไม่รู้ว่าพิการหรือเป็นอะไรนะคะ แต่ว่าสีก็ไปแดงดีอยู่เหมือนกันนะคะ อ่ะ ดูพวกนี้ใต้หลังใบยัง ยังสีอยู่เลยนะคะ ความด่างนะคะ ด่างดี อันนี้นุชก็จะถ่ายที่แสงแดดด้วยนะคะ แสงแรงเลยแหละ อ่ะ ก็จะได้เห็น อันนี้ <laughs> น่าจะทาปูนแดงตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าคราบเขายังอยู่นะคะ คราบยังอยู่ก็มีแอบติดแดงมาด้วยนะคะ ที่เป็นรูเป็นรอยนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจาก <laughs> แมลงนะคะ ไม่สามารถที่จะ อ่า ทำลายพวกเธอได้เนี่ยค่ะ ดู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 ความสวย วิสวยจริง แดงแดงอยู่เลยนะคะ ยังแดงแดงอยู่เลย กิ่งนี้เปิดมาแดง ด่างแดงเลยนะคะ กระดูกด่างแดงเลยนะคะ นี่สวยจริง นี่ขนาดอากาศไม่เย็นนะคะ อากาศไม่เย็น อากาศไม่เย็นเนี่ยค่ะ ออกแดงๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยด่างด่างด่างดีจริงๆค่ะกับอ่าลูกผสมทับทิมนะคะ ลูกผสมทับทิมนะคะ แล้วก็ใบนี้จะมีปัญหาก็คือเขาจะงอไปแบบนี้นะคะนุชว่านุชจะตัดทิ้งตั้งนานนุชก็ไม่ได้ตัดเลย ค่ะก้านก้านก้านด่างดีมากค่ะ ก้านด่างดีมากเลย ด้านในด้านในก้านก็ด่างด่างดีจริงๆค่ะ อันนี้ก็ อ่าเหมือนเขาจะโดนอะไรไม่แน่ใจค่ะ แล้วทีนี้ใบเขาก็เลยหงิกค่ะนุชก็เลย อ่าตัดออกไปค่ะ ก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ใบก็ อ่ะจะมีปัญหาอยู่ก็จะเป็น อ่า รูเป็นรอยนะคะ ฝักนะคะสองสี่ห้าห้าฝัก ห้าฝัก อันนี้เกสรตัว ตัวผู้นะคะ เกสรตัวผู้ มาแล้วต้นนี้มาห้าฝักนะคะอ่ะก็ราคาเดียวกันเลยนะคะ เปิดอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะคะ ลูกผสมทับทิม สีดีเนี่ยสีดีมากเลย สีดีมาก ออก เหมือนน้ำหมากเลย แดงๆ เปื้อนแดงมา แบบเป็นจุด อันนี้ก็มาแบบแปลกๆนะคะ เนี่ยถ้าได้ความเย็นนะคะเขาจะสวยมากเลย เดี๋ยวจะหาที่ร่มๆเย็นๆวางให้เขาหน่อย ไม่ไม่ไม่ได้ชอบแดดแรงนะคะอ่ะสองหมื่นนะคะสำหรับต้นนี้ ต้นที่สองค่ะ แดงๆเลย ค่ะ ต่อมานะคะเป็นแม่ใหญ่ของเราเลยอ่าสำหรับต้นนี้นะคะ ฝักนะคะ ฝักมีด้วยกันทั้งหมดตอนนี้นะคะ มีอยู่ที่สิบฝักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะและสิบนะคะ มีที่สิบฝัก มีสิบฝักตอนนี้อ่าเริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มจะสุกแล้วนะคะ เริ่มจะสุกมาแล้วนะคะนี่ เริ่มแดงแดงมาแล้วค่ะ เริ่มแดงแดงมาแล้วนะคะนี่ เริ่มแดงแดงมาแล้วอ่ะต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็น อ่าทับทิมนะคะ เป็นทับทิมบวกสยามไดมอนด์นะคะ ทับทิมจะเป็นสีแดงสยามไดมอนด์จะเป็นสีส้มค่ะ ใบนะคะ ใบเขาค่อนข้างที่จะ หนาแข็งดีมากๆเลยนะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็น อ่ารอยแมลงกัดกลางคืนนะคะนี่ก็จะเปิดแบบส้มๆมา อันนี้ ก็ได้ความเย็นนี่สีแบบว่า หุยชมพูม่วงแบบสวยๆเลยนะคะ อันนั้นก็ออกไปแบบส้มๆแล้ว แล้วก็ที่เป็นรอยนั้นก็จะเป็นเป็นรอยเชื้อรา คือที่เขาโดนเชื้อราเพราะว่าเขาโดนแสงแดดช่วงบ่ายแล้วมันไหม้ค่ะ มันไหม้ก็เลยกลายเป็นพวกรอยเชื้อราเป็นอะไรไปนะคะ นุชก็ตัดออกไปแล้วนะคะ อันนี้ถ้าได้ความเย็นเนี่ยเขาจะสวยมาก สีเขาสวย สีเขาสวยดีมากๆเลย อันนี้ใบหนาๆนะคะ ใบใหญ่ ใบใหญ่มาก ตัวนี้จะเป็นออกไปทางทรงก้านสั้นนะคะ เป็นก้านสั้นแล้วก็คอมแพค ก้านสั้นนะคะ แล้วก็ทรงคอมแพคด้วย อ่า นี่ดอกใหม่กำลังมา กำลังมานะคะ นี่ดอกใหม่กำลังมา เป็นฝักที่สิบเอ็ดนะคะ อันเนี้ยที่เห็นเป็นรอยตัดอันนี้ก็คือว่าเขาโดนแดดช่วงบ่ายนะคะ นุชก็เลยตัดใบที่ อ่า มันไหม้ออก เขาจะไหม้แบบนี้ค่ะ เขาจะไหม้แบบนี้คือไหม้แรงมากเลยช่วงบ่ายแดดแรงค่ะ นุชยังไม่ได้ย้ายที่ให้เขานะคะ นี่ นี่อีกหนึ่ง หนึ่งใบนะคะ ที่นุชได้ทำการตัดไปแล้วนะคะ ดูใบรอบๆก่อนนี่ อันนี้จะเป็นทับทิมบวกสยามไดมอนด์นะคะ เป็นตัวท็อปแล้วก็ตัวรองท็อปเลย ใบใหญ่ใบหนาดีชอบความเย็นนะคะ ชอบความเย็น ชอบความเย็น อ่ะ ต้นนี้ทรงคอมแพคก้านสั้น อ่า ดอกนะคะ ด่าง ด่างถึงดอก ก้านดอกเลยนะคะ ก้านดอกด่าง ก้านด่างนะคะ นี่สวยจริง ก้านสั้นทรงคอมแพค อ่ะ อยู่ในอ่างมังกรใหญ่ๆนะคะ อ่ะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ ต้นนี้เปิดอยู่ที่ อุ้ย ใบใหม่กำลังมานะคะ ใบใหม่กำลังมา อ่ะ ต้นนี้ทับทิมบวกสยามไดมอนด์นะคะ ต้นนี้เปิดอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ ต้นนี้เปิดอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท นี่ ฝักสิบ ดอกที่สิบเอ็ดกำลังมานะคะ อ่ะ ใครสนใจนะคะ ก็โทรหานุชได้นะคะ ใบหนาดีมากๆนะคะ ใบหนาดีมากๆ แต่นี้จะเป็น เป็นรูแมลงกลางคืนนะคะ ใครสนใจก็โทรหานุชได้ค่ะ ศูนย์ หก สี่ สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เก้า ห้า นะคะ หรือจะแคปส่งให้ทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ